แถวนี้เขาเรียกว่าอย่างนะ
กลางดง
กลางดงป่ะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กลางดงนะครับผม อยู่ช่วงกลางดงผมมา จะกลับโคราชนะครับก็เลยมาเจอร้าน ผลไม้นะครับ ก็เลยจะซื้อทุเรียนนะครับผม หมอนทองนะครับ ซื้อมีเงาะด้วยนะครับ
ได้ปะ
แข็ง
เอาหน่วยจะกินได้ได้ไหม
ยังมาสู
ในนี่บ่มีป่ะ
มันมามาเศร้าเลยทุเรียนน่ะ
แต่ก็บ่เอาแล้วอยากกินอย่างนี้
เอาบักเงาะเลยเอาบักเงาะก็ได้ทุเรียนไม่สุกนะครับผมก็เลยไม่ได้ซื้อทุเรียนนะครับ
นี่ตามเท่าไหร่
เอาก็นั่นแหละ
เออ เรียกเงาะก็ได้ ซื้อเงาะกินนะครับผมสามโลร้อย เอาเลยคนจ่ายตังค์ <laughs> จะได้มันยางมาเลยวะโอ้ยางเลยนาทีเดียวนาทีกว่าละ ก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะดูภูเขาแถวนู้นนะครับ นี่ถ่ายตัวเองตัวเองเห็นปะ เห็นไหม กล้องนั้น กล้อง ร้านผลไม้นะครับผมอ่ามาแล้วเนี่ยจ่ายตังค์ด้วย
ครับร้อนนะคะ
เดี๋ยวหน่วยใหญ่ไรนามันจะไม่มีเงินจ่าย
ช่างเลย
<laughs> นะช่างแล้วนะ
ไปดูอ่ะ
ได้ อันนี้
อาการไม่สุก
ไม่ชุก
นะ สุกไหม
ไม่ชุก
ไม่สุก
ตอนนี้ชุกละ
สุกก็หน่วยใหญ่ๆนี่นะ
เรายายเนื้ออะไร
ตอนนี้ก็มาซื้อทุเรียนร้านนี้ครับร้านนี้โลละร้อยสี่สิบบาทครับแต่ว่าลูกลูกข้างบนนี้ไม่สุกนะครับข้างล่างนี้น่าจะ สุก
เนี่ยสุกแล้ว
อ่ะ
สุกแล้ว
ลองชั่งดูด้วยว่ากี่โล
แต่ลูกมันช่างแล้ว
นะ
ลูกมันช่างแล้ว
ไหนลูกไหน อ๋อ นั่นเลย
กินได้เลย
นะ
สุกแล้วกินได้เลย
ไง
นะ
ลูกใหญ่ใช่หรอ
สี่โลหก
สี่โลหก
เนื้อดีแต่เราก็เอาไปไม่กิน
ก็ว่าไง ก็ลูกมันลูกมันนั่นโพดเพราะมันภูมิจะไม่ค่อยสวยเลย เอาลูก เอานั่นก็ได้มั้ง
ลูกนั่น
สามโลแปด
เอาลูกนั่นก็ได้ ปาดให้ผมด้วยนะครับปาดให้ด้วย อันนี้ก็มามา ซื้อนี่ที่นี่นะครับ ผลไม้ ไปซื้อยัง
ซื้อทุเรียน
ซื้อทุเรียนอยากกินทุเรียน
กินทุเรียนมาซื้อทุเรียนอยู่โคราชเลย
เออ <laughs> ไปซื้อทุเรียนอยู่โคราชอยู่พุ่นบ่มีกิน
อยู่พูดว่าไม่กิน
นี่กรีดไปเลยเนาะ
ปาดให้ผมเลยได้ไหม
กรีดแบบเป็นฉีกไปเลยแต่ผ่ามันมันมีของใส่
นะ
เออผ่า
ได้ได้ได้ครับผม
ไปเนี่ยเลยกรีดเลย
ไปดูไป
ห้าร้อยห้าร้อยสามสิบสอง
ห้าร้อยสามสิบสองบาทเลย
มาที่เราคูณหน่อยแต่ไม่รู้ของห้าสาม สาม สอง ร้อยสี่ อ๋อนี่
พอจะปาดไว้ให้แกะกินได้ก็โอเคอยู่
นี่แกะออกเลยนะ
ห้าร้อยสามสิบสองแค่ห้าแค่ห้าร้อยสามสิบร้อยสี่ร้อย
ครับผมโอเคครับผม
เราก็กรีดตามที่ผมกรีดตอนบอกอีกทีนึงเอามีดแทงแทงลงลงมันนะ
ครับ
มันก็ออก
ขีดทางก้นมันนะ
หลายฟู
โอ้ มีสองครับ ก็ถือว่ายังไม่แพงเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
ผมนึกว่าจะอยู่ต่างจังหวัดที่แพงเลยเลยนะ
เพราะว่าการคนมาซื้อเมื่อกี้เขาว่ากันไหนร้อยแปดสิบบาท
อืม
เราซื้อเมื่อกี้เนี่ยลูกละเจ็ดร้อยจะซื้อไปลูกนึง
ฟูนี่ฟูใหญ่
อ๋อ
จะบอกเขาขายร้อยแปดสิบ
โอ้ขายแพงอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
หมอว่า สองร้อยห้าสิบหมอเลยซื้อไปลูกนึง
ออกเลยครับ
ครับผมครับผมประมาณนี้พอแก้ได้ก็เอาเลยแหละ
ครับแกได้สาม
เออ
โอ้แค่นี้ก็
ร้อย
ได้ได้
รู้แล้ว พอได้แก้ให้เมียกิน <laughs> ขอบคุณครับผม ใจเราด้วยเนาะตังค์
จ้าจ่ายแล้ว
แป๊บนึง